โอมปะปาเสียโตตาชูชกคนโชขอใครไม่ได้
ในลูกปฏิบัติดนมาหา ผู้ขา มาเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ด บ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแล้วแต่พ่อสิเมตตากรุณากับลูกกับหลานและแฟน FC ทั่วประเทศไทย ขอให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภมีเงินมีคำมีอัดมีเบี้ย ลูกเต้ากับพ่อใจดอกพอถึงลูกสิบ่ได้ทั้งลูกก็ภูมิใจที่ว่าลูกเฮ็ดสำเร็จให้พ่อแล้ว และลุล่วง เพราะฉะนั้นผู้ขาจึงได้ขออาราธนาเด้อบรมครูบุรพาจารย์ภูมิเจ้าที่นี่ อาราธนา มาประทับร่างประทับทรงผู้ขาจะข้าวได้แต่พอเอ้ย สาธุเด้อพอเด้อ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิในตนตัวธัมมังประสิทธิในตนตัวสังฆังประสิทธิในตนตัว จงมาประทับร่างประทับทรงสักขาด้วยเถิดสาธุขออาราธนา
นิมนต์นิมนต์ นิมนต์เจ้าค่ะ เป็นจังไดปู่
โอ้เจริญธรรม หลานอยู่ดีมีแรงครบเจ็บไม่ได้ลูกใครมีทุกอย่าง
สาธุ
มือผู้ขอท่านมาเจ็บคุณก็ทุกอย่างเด้อ
สั่งรถปูเอ้ยบ่อื่น
เจ้าค่ะ
เอางวดนี้ปู่เกี่ยวหมาก
ยาก็เป็นใส่กันไว้
เจ้าปู่อยากเคี้ยวหมากนำปู่เด้อบาด
เอาโยไปเอาตามนั้นใจ
บ่ก็เป็นยาใส่มันใส่ไว้
สมบัติรักษาสมบัติมาอยู่ มาหลายร้อยปีได้ลูกหลาน เออ
สาธุค่ะ
เฮียนเอ้ย เฮ็ดดีทำดีได้ดีลูก ลูกพันลูกโตบ่ขอกูบ่ให้นี่
เอาลงใจนั่น
เอางวดนี้เป็นงวดพิเศษ
คือเทพ
ขอเป็นเศษ
ปู นะ
ลูกเข้าใจว่าเพิ่นจะมาเฮ็ด
ขอปู่เป็น
งวดนี้
อะไรเนาะ
เป็นงวดที่เก่าเด้อลูกหลานเด้อ
งวดที่เก้า
ผู้ให้พิเศษ งวดหน้าให้นับหนึ่งใหม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้าสาธุค่ะ งวดพิเศษงวดนี้ปู่เกี่ยวมาเพิ่งได้ตัดไม้ขอสามไม้
เอากินตัว ยกขึ้นยกขึ้น
โอ้ย มากี้ลูกหลา มาจากนี้แปลงน้ำปูได้กำแพงเด้อลูกหลา เจ้าไปแล้วเจ้าไปถึงจาก ขาปากเลย เจ้าต้องสั่งคุณงามความดีเด้อลูกหลาอาคี สั่งน้ำปูปูฟ้าสั่งปองเขาปองออก วัดบุ้งปองเขาปองออก มันคือกันไปเมื่อเทวบุตรเทวดาที่ผมว่าคุณก็วงจักปองออกปองเขาจักเทีย โอมปกาเสียนโต ตาชูทุกคนโตขอใครไม่ได้ ต้องให้กอขอนะขอนะขอนะ ขอด้วยนะโมพุทธายะนะมะทาลีติอิอะมะนะตะเสวรีตังนะมามิหังพุทธังนะ โชคนะโชคนะโชค เฮงเฮงลือลือ ต้องเกี่ยวหมาไปถึงน้ำตาก็พังไป
เป็นหยังล่ะปู่ โตนปู่ฤาษีเราบ่ โตนเล่าก็ให้เล่าล่ะปู่เอ้ย
เดี๋ยวนี้
ให้ลูกให้หลานทุกคนนั่นล่ะ
ให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานเด้อ
ได้เกียรติ
ปู่ยายให้ปัญหาลูกหลานเลยเด้อแฮงพากันปึกอยู่
ไอ้ปูเขาแล้วเขียนปีนท้องตัวนี้
ปู่ขาวเขียนดูอยู่ดอกปีนทอง
สามโตได้แล้ว
แม่นก็
แม่นสีสามตัวแตก แตกเลยโอเค
คือวางสั่นเนาะทั้งนั้นเนาะ
ยังประตูรถเนี่ยเปิดประตูรถ
มีคนก่อนก็ว่าที่เลยปู่เขาพูดวันนี้มันเป็นคนหวยอะไรอีก ยังเลย ยายอันนี้ หัวเลยก็ออก สี่ทุ่ม วันนี้ ปูปะเนี่ย
กระดาษกับปากกาใหญ่ๆเด้อ
แดงๆพ่อ
ปู่ฤาษีสิได้รถตู้ขั้นบักไงงวดนี้ละ
ปากกามาแม่แม่วันนี้เด็กนี่เด็กนี่เด็กเออเอาวันนี้น่าจะเห็น จังเบิ่ง จังจะเห็นดอก
จังเบิ่ง
เพิ่นเขียนใส่กระดาษ
บ่ไปใส่ดอก
เป็นเรื่องใดจ้า
7 1 4
715
715
ผู้ให้เบิ่งมันก็จะลืมไว้แท้
ก็ไปก้อนปูนะเพราะว่าบ้านได้ขอด
นี่ตัวหูหูก้อนคู่
แม่เฮ็ดอีก เรียนรถจากหมอมากิน
นี่จังเป็น4 1 4
บัดนี้ ข้าเหียนเด้อผู้ให้ รางวัลส้มเชยเด้อลูกหลานเด้อ
จ้าถูกค่ะ
โอ้มีรางวัลส้มเส้ยบัด
ตัวนี้ผู้ให้เหียนพิเศษเด้อลูกหลาน
จ้าสาธุค่ะ
85บ่
ให้อีเหียนพิเศษ85
ให้เจ้เฮียน85
เอีเหียน85
อยู่นำกันตั้งโดนห้อยตัวหัวจักซื้อไว้ เจ้เฮียน เอาข้าวหมากแห้งให้แอนเจ้เฮียนนะเด้อผู้เอ้ย
พูนผู้ขอนั่งข้างหลังคุณ
พี่น้องล่องจำเบิ่ง
ตัวนี้บางประตูโค้ง
สร้างประตูโค้ง
ตัวนี้ ให้ฤาษีหน่อยนี่
ซื้อรถตู้
ซื้อรถ
ให้ฤาษี
หน่อยซื้อบ้านนะ
ตัวนี้ผู้บ่เว้า รวมหมดรวมทั้งหมดทั้งหมดอยู่นี่ คือของอยู่ในวัด ของพุทธินังลูกหลานเด้อ
สาธุ
เป็นสมบัติของวัดบ่ปู่
ถามไอ้ฮอนไม่คอบ่
รับพรน้ำปู
โอมปะปาเสียนโตตาชูชกคนโชขอใครไม่ได้ ต้องขอให้ลูกกูนะขอนะขอนะ ขอโชคขอลาภ ด้วยนะโมพุทธายะ
โทษเด้อปู่
นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะชาลีติอิอะบนะอินะลือลือนะเฮงเฮงเฮง ออกออก ออก
สาธ
เออ
ุ
เออ
ออกออกออก
ออกอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เด้อพี่น้อง
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของปู่ฤๅษีอินดำครับผม ปู่ฤๅษีอินดำเพิ่นก็ให้มาที่715ส่วน2ตัวนะครับผมเป็น41และก็85ครับ แต่ตัวเน้นของปู่เพิ่นเนี่ย ปู่ให้เน้นไปที่41ครับ FC มักบ่มักจังใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับว่าเป็นแนวทางใดบ่ สำหรับบุญนำโชคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับผม เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปครับมีหยังดีๆแนวทางดีๆบุญนำโชคก็จะเอามาลงให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับเจอกันคลิปหน้าครับ